สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องพี่น้ำทิพย์น้องทวีโชค family นะคะ น้องทวีโชคนะคะ มีอาการถ่ายท้องนะคะ ถ่ายท้องจะยืดตัวนะคะ ก็คือถ่ายเหลวนะคะ ถ่ายไม่ค่อยเป็นก้อนนะคะ แล้วก็มีอาการขาหน้าแข็งนะคะ เดี๋ยวท่าน นี่นะคะ แข็งยังงอขาไม่ได้นะคะ แต่ก็เดินได้นะคะ แต่ว่างอขาไม่ได้นะคะ บางเชือกนะคะ ก็ จะถ่ายท้องแบบนี้นะคะ แล้วก็ขาแข็งด้วยนะคะ แต่ปีนี้นะคะ น้องทวีโชคถ่ายท้องมา2รอบแล้วนะคะ รอบแรกก็เป็นดูช่วงเดือนเมษานะคะ นี่ก็เป็นรอบที่2นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ถ่ายท้องแล้วมีขาแข็งแบบนี้นะคะ พี่น้ำทิพย์ ก็เคยเป็นนะคะ เป็นอาการถ่ายท้องขาแข็งเหมือนกัน แต่พี่น้ำทิพย์จะเป็นขาหลังนะคะ แต่น้องทวีโชคจะเป็นขาหน้านะคะ นี่ก็คืออึของน้องนะคะ แม่ๆค่ะ ตอนนี้น้องป๊อปก็เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนให้กินยาถ่านดำนะคะ ยัดใส่กล้วยให้กินนะคะ ก็เป็นก้อนบ้างไม่เป็นก้อนบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เลยตัวก็เลยจะ ไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่นะคะ เราจะย้ายน้องนะคะ ไปอยู่ที่บ้านนะคะ เหมือนเราได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ ให้ยืดเส้นยืดสายนะคะ ยืดแข้งยืดขานะคะ บวกกับพ่อนงนะคะ ที่ <laughs> ก็เจ็บขาเป็นเกาเหมือนกันนะคะ เจ็บทั้งคนเจ็บทั้งช้างนะคะ <laughs> จะเอ็นดูใครก่อนดีคะแม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆพาน้องเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ แวะมาให้กำลังใจนะคะ น้องทวีโชคและครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องนะคะ ย้ายนะคะ ไปอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ตรงนี้จะเดี๋ยวเราจะเก็บอึนะคะทำความสะอาดแล้วก็จะเอาปูนขาวมาโรยนะคะฆ่าเชื้อไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยพากลับเข้าบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นอึของน้องนะคะ บางช่วงบางเวลาก็เป็นก้อนนะคะ บางช่วงบางเวลาก็อาจจะ มี เหลวบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พ่อนุ่งก็เจ็บขาเก้านะคะ ลูกชายก็ขาแข็งนะคะ ก็ให้กินยาถ่านไปแล้วนะคะ แต่ว่าเช้านี้ยังไม่ได้ทานนะคะ เดี๋ยวจะให้ทานนะคะ เมื่อคืนให้กินไปแล้วนะคะ เพิ่งเป็นเมื่อวานยัง เมื่อวานช่วงเช้ายังปกติดีนะคะ เพิ่งจะมาขาแข็งในช่วงตอนเย็นนะคะ แม่ๆมาดูกันนะคะ ทั้งลูกชายทั้งพ่อนะคะ เจ็บขาพอๆกันเลยนะคะ ฉันนึกว่าตรงนั้นมันบวมแต่มันไม่ใช่ ใช่ที่แรกฉันเห็นมันบวมไง ใช่ใช่ฉันก็ไปจับอยู่เมื่อเช้า ฉันก็นึกว่าขาลูกบวมแต่มันไม่ใช่ไง นะคะ ยืดออกกำลังกายนะคะ ยืดเส้นยืดสายนะคะ ไป ตากแดดนะคะ
ไม่ถามนะนงบ้างเหรอ
รับวิตามิน ซีนะคะ จากแดดนะคะ เส้นจะได้คลายบ้างนะคะ ไป ลูกไปเดินได้ไหม โชคเดินได้ไหม
จะเล่นเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเล่นที่บ้านเราลูก
อ่ะถูไหม
ดินที่บ้านเราเย็นสบายกว่านี้อีก ไปคนเก่งปะ มาลูกมา รถเขาจะเลี้ยวโอ้หรือเขาไม่เลี้ยวมา <laughs> ลูกกับพ่อเจ็บขาข้างเดียวกันเลยแม่
ไปกินบ้าน
กินบ้านเราลูกกินบ้านเรา เดินไปตรงนู้นสิ ถ้าอยากถูให้ลูกถูก่อนก็ได้พ่อ เดี๋ยวแม่เอายาใส่กล้วยให้กิน เอาบำรุงใส่ด้วยเลยไหม
อืม
ทั้งยาถ่านเนาะ ยาถ่านยาบำรุงเนาะ แล้วก็วิตามินซีนะพ่อ
ใช่แล้ว
ให้กินพร้อมกันได้เลยไหม หรือว่าให้กินยาถ่านไปก่อน
กินยาทานก่อนก็ได้
โอเค โอเค
กับวิตามินซี บำรุงก็ให้หายไป
เออ
โอ้ยจูจูจู
พ่อก็ปวดขา ลูกก็ปวดขา เอ็นดูใครก่อนดี มาอาบน้ำก่อนมาลูกมา มาให้พ่อผูกให้แล้วอาบน้ำจะได้ถูเย็นๆสบายๆ ฮะ ลูกชายจะไปไหนลูก พ่อพาหนูมาตากแดดอุ่นๆเนี่ย เส้นจะได้คลายตัว มาลูกมา มาคนเก่งมา ฮึบ ฮึบลูกใครเนี่ยเก่งจังเลย ลูกใครครับ ไหนไหนโซ่ไหนโซ่ ลูกใครเก่งจังเลยครับ เดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้อ่ะถอยถอยก่อนลูกถอยก่อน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 
ถอยถอย
ไหนไหนหมุนตรงไหนหมุนตรงไหนพ่อเอ้ย พ่อครับ พ่อจะให้นายหมุนไปตรงไหน อ่ะยกขาลูกยกขายกขา เฮ้ยวัวมาวัวมารีบใส่คล้องไว้ก่อนรีบคล้องไว้ก่อน วัวมาวัวมา เร็ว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 วัวมาวัวมาวัวมา
ได้แล้วเขาไม่ได้กลัวอีก
เอาตะขอออกก่อนพ่อ เดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้ลูก เดี๋ยวแม่ไปใส่ยาให้แป๊บหนึ่ง เราจะใส่ยาถ่านนะคะ อันนี้เป็นยาถ่านนะคะ <laughs> บางเม็ดก็เป็นเม็ดนะคะ บางอันก็เป็นผง แต่ว่าก็กินได้นะคะ ยาถ่านมันจะแตกเร็วกว่ายาอื่นปกตินะคะ ยาถ่านนี่คือช่วยในเรื่องของการ จากช้างที่ถ่ายเหลวนะคะ ถ่ายเป็นน้ำนะคะ ขับถ่ายเป็นน้ำก็กินนี้ก็จะ ปรับการขับถ่ายนะคะ ให้ขับถ่ายเป็นก้อนปกตินะคะ มี คนรออยู่นะครับ
ไอ้โอ้ย
พ่อครับไวๆหน่อยนะอุ้ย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 ครับลูกครับ เดี๋ยวพ่อจะใส่นะคะ แล้วเราก็มีวิตามินซีด้วยนะคะ แม่ๆค่ะวิตามินซีนะคะ เอาตัวไหนที่มันเป็นก้อนออกมาก่อนก็ได้พอ ครับครับลูกครับลูก ใส่ฝาไหม นี่เทใส่ฝานี้ไหมจะกินจะง่ายกว่านะ นี่นะคะ มันแตกเป็นผงนะคะ แต่เราก็ยัดใส่ได้ปกติเดี๋ยวเราจะยัดใส่หมดนี่เลยนะคะ ยานี้จะแตกง่ายนะคะ จะแตกง่าย อ๋อพอก่อนพ่อใส่ตัวอื่นด้วย แบ่งกันครึ่งๆครับลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พอดีพอดีพอโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
อย่า
ครับครับคนเก่งคนเก่งคนเก่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใส่ยาก่อนใส่ยาก่อน
<laughs> อย่า ยังซ่าอยู่
พอใส่ตัวอื่นด้วย ครับคนเก่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ยานี้ก็ตั้งแต่ ตอนพี่น้ำทิพย์นะคะ ไม่สบายนะคะ ก็เอามาให้นะคะแล้วก็ยังเหลืออยู่นะคะ แต่ยาพวกนี้จะแตกง่ายนะคะแม่ๆคะ เหมือนเป็นยาอัดเม็ดนะคะอ่ะต่อไปวิตามินซีนะคะวิตามินซี วิตามินซีให้เด็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะได้กินแล้วครับผมไป
หนึ่งสองสาม
ครับก่อนลูก
สวัสดีครับครับครั
อ๋อไม่ต้องย่อก็ได้ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อ
บไม่เป็นไรให้เขาย่อไปมันจะได้ยืดเส้น
อ๋อ
มันงอได้มันดีแล้ว
หายเร็วๆนะลูกนะ กลับมาดื้อมาซนเหมือนเดิมนะ ขอให้อานายของแม่นะครับหายป่วยเร็วๆแล้วงอขาได้เร็วๆนะคะผมเพียงนะคะ เมื่อคืนพ่อนงก็ต้มน้ำประคบให้แล้วนะคะตอนนี้เราก็กำลังต้มน้ำประคบให้อยู่นะคะเดี๋ยวจะให้พ่อนงนะคะเอามาประคบร้อนให้นะคะประคบอุ่นๆนะคะประคบอุ่นๆให้นะคะจะได้เส้นจะได้คลายตัวนะคะจะ พ่อ พ่อครับนายกินหมดแล้วครับพ่อโอ้ยเอ็นดูลูกชายนะคะ ในความสวัสดีก็อยากจะย่อขานะคะแต่เขาก็ย่อแต่เขาก็งอขาได้นะคะแม่ๆขาแต่ว่ายังตึงๆอยู่เนาะพ่อเนาะเดี๋ยวพ่อจะ
งอได้
เอายามาประคบให้นะคะก็สำหรับไลฟ์นี้นะคะ แม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้น้องทวีโชคด้วยนะคะมาเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยนะคะวัย3ขวบนะคะอาการถ่ายท้องขาแข็งนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะหายแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ผมหายเลยนะคะเดี๋ยวจะมาซนเหมือนเดิมแล้วนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ